โอ้คุณแม่แตงค่ะพ่อเปาโอ้ยปอกเรียบร้อยแล้วค่ะคุณเพิ่นปอกอ้อยให้ลูกไส้เพิ่น
สวัสดีครับช่องพลายบุญครองครับผม
โอ้แก้วแก้ว
วันนี้พี่บุญครองมาที่บ้านน้องมิ่ง
ขาขึ้นขาขึ้น
มาช่วยน้องมิ่งขายผลไม้ออนไลน์ครับผม บุญครองอยู่ฝั่งโน้นฝั่งนี้ก็แม่เปิ้ลป้าเปิ้ล บุญครองอยู่หลังนู้นครับ
ดูเวลาเนาะแบบเพื่อนๆก็แบบว่าเราเราโทรเรียกเรียกเราโทรเรียก
เรามากันทุกวันจันทร์กับวันศุกร์ครับผมอาทิตย์ละสองวัน
ห่วยห่วยห่วยแม่นหยังน้อบัดนี้น้อ
ป้าเอาสาวไปอันนี้ไป
วันนี้บรรยากาศ
แม่ค่ะ
ฟ้าครึ้มๆครับผม
เออเพิ่นว่าหยังน้อนั่น
คืนก็ฝนตก
บักนม
ตาลูกเบิ้งเอาบัลลังก์
คุณแม่พิมพ์ค่ะคุณแม่พิมพ์
ช่วงนี้ก็ยังมืดหน่อยเลยครับผมไม่รู้จะตกเมื่อไหร่ไม่รู้ครับ
ซ้ายมือของมิ่ง ซ้ายมือของมิ่ง อ่าขาวๆยาวๆที่นั่นจ้า
ไอคิวกับคนต่อไป
พี่บุญครองรูปหล่อนะคะ ซ้ายสุดจะเป็นป้าเปิ้ลนะคะคุณป้าเปิ้ลคนสวย
นี่น้องมิ่งครับ
มันมีสามวิชา
จะนอนหรือเปล่าไม่รู้
มีวิทยา
ขอบคุณที่มีที่ทุกท่านนะครับช่วยติดตามช่องพลายบุญครองด้วยนะครับ
นัทนนท์ตีหัวช้าง
เคยเจ้าให้ยังอีกเทียนึง
ใครไม่มาพลาดนะคะ
เคยเจ้าให้ยังอีกทีนึงนี่เขาไม่ยัง
ลูกเขาคือนัทนนท์ตีหัวช้าง
เยอะเยอะอีกเรียนบนมา
อยากไปที่ตีหัวช้าง
ให้ยังอีกบ่ควรเลย
มา นั่งหนาแม่ แต่งหน้าไงเนี่ย
กัดขึ้นฟ้ากับฝนดูนะครับน้องมิ่งกำลังจะนอนแล้วครับ
ไหนเครื่องสำอางอยู่ไหน
จะไม่ไหวแล้วรู้สึกจะไม่ไหวแล้ว
อาบน้ำแล้ว
ขอนอนกอดแป๊บหนึ่งนะแม่แม่จ๋า ฮ่าฮ่า ลงตัวลงเลยครับผม
ปิดตาแต่งหน้าเมียครับผมมา แม่ เอฟ ซี อันนี้ของผมเป็นเจี๊ยบครับผม
อุ้ยลูกลูกแม่ไปรับนะเอิร์ธน่ะ โอ้ยตัวลงนอนมาถึงนอก
บรรยากาศมืดฟ้ามืดฝนน้องก็เลยอยากหลับกัน
มาเมเอาเครื่องสำอางมาเม
สามพันแปด
เดี๋ยวอะไรแต่งหน้าบ่ แต่งหน้ายัง ตัดคลิปมาแล้ว
สวัสดีครับวัชราโอ้สวัสดีครับพี่ปออยู่นี่ครับ คุยกับพ่อเปาไหม น้องวัด น้องวัดขา
เจอเจอเจอ
เชียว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 คืออย่างนี้ครูใครเห็นครู
ที่เสียงแทรกเข้ามานี่คือเสียง
มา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 
ครับอ่อยครับปาก
เพ กองบัญชาการขายผลไม้ออนไลน์ครับ
ไก่กับคนกลัวขนาด
ขายให้แม่ เอฟ ซีทุกท่านครับ
เอามาทำไมเอามาทำไม
ทางขนมนิดหน่อย
ครับ ครับผม
มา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  เฮ้ยพาแพ้มาด้วยแพ้มาด้วยสีฟ้าเร็ว มาเร็ว
น้องมิ่งหลับปุ๋ยเลย
ไปเร็วลูกมาเร็ว
เอาขามาปิดตานะ ขาเข้ามาพ่อนั่นค่ะที่ตะงูนั่น
ไม่ใช่มันอีกเดียวทุกที
พี่บุญครองกันนู้นยืน เต้นอยู่ฝั่งนู้นครับ
ตกมาแรงครับตกมาแรงเลยที่บ้านหนองบัวนะ
ถึงหน้านี่ครับป้าเปิ้ล
ที่นี่ไม่ต้องตกครับ
มาทุกวันจันทร์ครับผมทุกๆวันจันทร์ แม่เอฟซีทุกท่าน ช่วงบ่ายสี่โมงถึงห้าโมงก็
ไปเลยเจ้าพ่อมันสั่นแล้วเจ้า
ช่องพลายบุญครองจะเปิดขายผลไม้ออนไลน์เหมือนกันครับผม ให้แม่แม่ตามไปช่วยอุดหนุนด้วยนะครับเพราะน้องกำลังสร้างบ้านครับผม
ยังไม่หลับสนิทนะคุณแม่
บ้านยังไม่เสร็จครับยังขาดสันไทยอยู่ครับ
ยังไม่หลับสนิทนะครับ
ยังขาดคะแนนเยอะครับผม
สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ยังไม่พอ แล้วก็ยังขายผลไม้ไปทุกวันครับผม ขายจนกว่า บ้านน้องจะเสร็จครับผม จะเสร็จเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ครับ ถ้าไม่มี เอฟ ซี ทุกท่านช่วยอุดหนุนก็ น่าจะได้ปิด
เอางี้ละกัน ให้
เร็วๆครับผม
ครูนี่สามครูบอก
อันนี้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ฝากแม่ที่ให้คะแนนมา ให้กำลังใจมา ทุกคะแนน พ่อควานแม่ควานก็สะสมไว้ จะได้ดำเนินการ ซื้อสันไทย มามุงไม่ให้ฝน ตกเปียกน้องช้าง น้องช้างจะได้หลบแดดหลบฝนอยู่ครับผม ฝากแม่แม่ชีไปช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดู
นี่กองบัญชาการนะครับ แต่ผลไม้ออนไลน์อยู่ฝั่งนี้ครับผม
เอาไง
เรานัดกันใส่เสื้อ
เอาไง
ส่วนน้องช้างก็อยู่ฝั่งนี้ครับ
เอาเมื่อวานจะใส่เสื้อสีอะไร ฮะ ทำไมต้องใส่เสื้อเหลืองมีอะไรหรือเปล่านี่
ก็ใส่ตามวันธรรมดา ธรรมดาจริงๆใช่ ธรรมดาธรรมดา
อ่ะพร้อมหรือยัง
เอาไปลูก
ไม่ขาย สารได้ผ่าไป ไม่ขายไม่ขาย สารเอาผ่าบ่
มาครับมาไหนเครื่องสำอางไหน
บรรยากาศมืดครึ้มๆอากาศเย
โอเคครับผมมา มาเปามา
็นๆ
เห็นยัง
ตาผ่าวะ
สามคู่นะสามคู่ครับ ให้แม่แม่ตัดสินนะครับว่า ใครแต่งสวยที่สุดนะฮะ น้องผิงตัดสินนะ
ตาผ่าวะหนู
เอาเจ้าเจ้าไปตาคนนี้
ตา เอาผ่าวะ
จะพี่ตาคนนี้เอา นั่งลงนั่งลง
อย่าเห็นลายซื้อเด้อเอาลายซื้อเขาตั้งใน
มามา
ตรงนี้ทีมงานกำลังจะเล่นเกมกันครับผม
มามา เปา โอ้ยสีมาในช้างชลาครับผมขอบคุณครับ
เหม็นผ่านี่ เหม็นเหมือนถังขยะ
โอ้ยสีมาช้างชลาใช่ไหม
น้องนี่ก็หลับเจอ
เดี๋ยวเจอช้างชลาเอาใส่นี่
มัดแค่หัวตรงนี้ มัดแค่เขา
มามามาเปิ้ลมา
นี่ก็กำลังจะเล่นเกมกันครับพี่น้อง เฮ้อ เป็นความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆครับอย่าให้ ให้บรรยากาศมันเครียดครับผม ให้บรรยากาศดีขึ้นสักหน่อยจะได้ไม่เครียดกันครับ
มาลูกมามา เอายังใส่เลยหนึ่งมาผมเจ้าเย็น ผมเอาเครื่องสำอางเราอยู่ไหน
แม่แม่จ๋าช่วยอุดหนุนผลไม้
ตามมาเลย
ช่องพลายบุญครองด้วยนะครับช่วงห้าโมงเย็นครับผม
เร็ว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 
ทุกกำลังใจทุกคะแนน พ่อควานแม่ควานก็จะได้
มาเย็น
รวบรวม ยอดได้ เยอะ
เจ้ายื่นให้หวานเจ้าให้ยังตับให้ยังไงยื่นให้
พอได้ฉันไทยก็จะ ดำเนินการทันทีครับ
คุณเป็นคนยื่นให้ครับ แบนเบิร์ดแบนเบิร์ดแบนเบิร์ดแบนซันเบิร์ด
ตอนนี้ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
เร็วเร็วออกวิ่ง ไม่กันท่านไปชาร์จไปชาร์จโทษ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมช่องพายบุญครองครับผม
ตัวไทยอย่าง โอ้ คือคนนี่เลยว่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะแม่ครับผม
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
แตงโม
ต้องขอไปแม่เขาตาลายเลยแม่
ที่ช่วยให้กำลังใจช่องพายบุญครองทุกๆท่านครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมา ไปดูต่อครับไปดูต่อ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้คะแนน
เร็วเร็วเร็ว
กับช่องพายบุญครองทุก
มามามา
ทุกท่านครับผม
ตั้งโต๊ะโต๊ะใครโต๊ะมันเลย
ไม่ว่า
มา
ท่านที่เอ่ยนามแล้วและไม่ได้เอ่ยนามก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณมากๆครับ
ผ่านไหม
ช่วยกดไลค์กดแชร์
ผ่านไหมคิดเลย
ให้ช่องพายบุญครองด้วยนะครับ
เร็วอยู่
ขอบคุณมากๆครับ
ตายเลยครับผมตายเลย
ช่วยติดตามช่องพายบุญครองด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
พ่อพ่อแล้วมีเลย ยังเขียนนี่ เจ้ายัง
ขอบคุณครับ
โอเคโอเค